ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ จากช่องน้องเปิ้ลนะครับ วันนี้ วันนี้น้องเปิ้ล จะมาเล่นน้ำนะครับ วันนี้ยังถูเนื้อตัวอยู่นะครับ มีแต่ดินนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ยังครับ ตัวแดงครับ แดงกล่ำเลย มาลงน้ำแล้ว ไป เล่นน้ำกัน มาแล้วลูกเลย เล่นน้ำเลย ร้อนมากเลย โอ้ครับ น้องเปิ้ลครับ ลงน้ำแล้วครับ โอ้ลงน้ำนะครับ วิ่งลงน้ำเลยครับ ไปไปลงน้ำเลย โอ้ครับ มามามานี่เลย มาแล้วมาไหนล่ะ มา มา เออ กินน้ำมาเร็ว อ้าวโอ้โห น้องเปิ้ลก็กลัวน้ำเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ก็กลัวเหมือนกันครับ ตัวเดียวครับ ไม่มีเพื่อนลงน้ำครับ ถ้าควานไม่ลงก็ ไม่กล้าลงครับน้องเปิ้ลนี่ ถ้าควานไม่ลงก็ไม่กล้าเอาลงครับน้องเปิ้ล ลงไปสิลูก กลัวเหมือนกันครับน้องเปิ้ล กินน้ำครับตอนนี้ น้องเปิ้ลยังกินน้ำนะครับ แดดร้อนมากนะครับ นะครับวันนี้น้องเปิ้ลเล่นน้ำนะครับโอ้โหดีใจใหญ่เลยครับ โอ้โห ฮะ อะไรนี่ โอ้ เป็นไรกลัวน้ำบ่ ไม่มีเพื่อนลง โอ้ยกลัวครับกลัว นานๆมาลงน้ำชีเขาว่า กลัวครับกลัว ดูทำหน้าตาครับ หน้าตาแตกตื่นเลยครับน้องเปิ้ลนี่ไม่กล้าลงคนเดียวนะครับ พอดีพ่อควานก็ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โหดีใจครับ ไปลงน้ำไหม ลงน้ำไหนล่ะโอ้ย โอ้โหเป็นไรฮะโอ้โหเอ้า โอ้เนาะ เปิ้ลนี่ โอ้ เป็นไร ดีใจหรือตกใจนี่ อ๋อนี่ โอ้ โอ้โอ้เป็นไรโอ้ โอ้ ไม่กล้าลงน้ำบ่ เอาเอานี่ เป็นไร โอ้โหน้องเปิ้ลครับ ตกใจครับ พ่อควานก็มาคนเดียวครับวันนี้ไม่มีเพื่อนนะครับวันนี้ เดี๋ยวสักพักจะพาน้องเปิ้ลลงน้ำนะครับ ไปลงน้ำแล้วลูกไป อยู่ครับโอ้โหดีใจหรือ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหครับ โอ้ โอ้โห โอ้โหครับดูครับดีใจหรือดีใจโอ้โห โอ้ โอ้ครับโอ้โห โอ้โหโอ้ ยอดสุดยอดน้องเปิ้ลนี่ เออ ดูครับเล่นครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหดีใจครับ เฮ้ย เอ้า โอ้โห เตะซ้ายขวาเลยลูก เอ้าเอ้าเอ้า โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหดูก็ทำครับ เป็นไรครับ โอ้โหครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรนี่เออ น้องเปิ้ลกลัวหรือดีใจนี่ ฮะเปิ้ล ลงไปอีกแล้วลูก ไป เอาหมุนน้ำสิ ชำระร่างกายหน่อยเร็วไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 เหยียบพ่อควานเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรนี่อะไรนี่กลัวหรืออะไรเนาะนี่น้องเปิ้ลนี่ กลัวหรือดีใจก็ไม่รู้ครับ ไม่กล้าลงครับ โอ้โห ไปเลยปะลงน้ำไป มาเลยมาไปเลยมาลงน้ำเลย มานี่มา เฮ้ย มาเลยมา เอา มานี่มา เปิ้ลเร็ว เดี๋ยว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 ทำอะไรทำอะไร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปิ้ลเป็นบ้าหรือเปล่านี่เฮ้ย มานี่เอามาเลยมานี่มานี่เปิ้ล เร็ว มานี่มาไปนั่นนั่น นั่นนั่น นั่นนั่น นั่นนั่นมานี่เร็ว เร็ว เข้ามา โอ้โห มาแล้วมา มาแล้วมา โอ้โห ตกมันหรือเปล่านี่เนาะเปิ้ลนี่ มานี่มา เดี๋ยวมา โอ้โห ยอดเลยน้องเปิ้ล เอาดิครับ ถอยถอยมามามานี่มา ถอยเร็ว ถอยไปถอยไป ถอยไปไหนนั่น เอามาดิครับ ไปเลยไปลงน้ำไป ไปเร็ว มาเลยมามาซามา มาเลยมา เนี่ยถอยไปไหนน่ะ โอ้โห โอ้โหน้องเปิ้ลครับ รุนแรงมากครับ เอ้า เฮ้ยไปไป เฮ้ย ไปไหนเนี่ยฮะ เฮ้ยพี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหน้องเปิ้ลรุนแรงมาก นี่เลย ถูแล้วถู ถู ถูแล้วถู โอ้โห ดูครับ ดูครับ น้องเปิ้ล เป็นไรนี่ โอ้โห เป็นบ้าหรือเปล่านี่โอ้โหโอ้โห นี่ไม่ต้องเอารถเทดินแล้วครับวันนี้โอ้โหเตะครับ โอ้ดูครับ เล่นใหญ่เลยครับ โอ้ อืม ไปนะครับ ไปนู่นครับลงมานู่นครับ มานี่มา มาเร็ว เอามานี่มาลงน้ำเลย มาเร็วบ่าเออ ลงน้ำครับเออ ดีใจบ่ มาเลยมา เออมามามานี่มามาลงมามาเร็วลงน้ำเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว เฮ้ยเฮ้ย มาเร็ว โหครับ ดูครับ น้องเปิ้ลครับโอ้โหวันนี้รุนแรงมากครับ โอ้พ่อควานครับ พ่อควานเอามาอยู่นะครับคนเดียวครับ โอ้โหครับ โอ้ครับเล่นแล้วครับ โอ้โหดีใจหรือเปล่าครับเตะซ้ายเตะขวาแล้วครับ โอ้ครับปล่อยเขาเล่นครับ สบาย ตัวสบายใจครับวันนี้ ปลดปล่อยครับโอ้โห โอ้โหครับ โอ้โหครับเล่นนะ โอ้โหสุดยอดเลยครับน้องเปิ้ลนี่ โอ้ ดีใจครับดีใจครับ ดีใจครับได้มาชำระร่างกายครับ โอ้โหโอ้โหเตะ โอ้โห ควานมาอยู่ใกล้นี่โดนเตะนี่แสดงว่าสลบเลยครับขาหลังขวาครับ ขาข้างหลังขวาครับเตะครับมาเตะซ้ายโอ้โห เตะซ้ายครับเตะขวาครับโอ้โห สุดยอดเลยครับโอ้โหดูครับ อย่างนี้โดน พ่อควานนี่เรียบร้อยครับสลบ ไม่กล้าครับไม่กล้าลงครับ ปล่อยให้เขาเล่นครับ โอ้โหไม่นักมวยครับโอ้โห มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห มาอย่างรุนแรงครับ โอ้โอ้ โอ้ น้องเปิ้ลนี่โอ้โอ้ยใหม่แล้วเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเนี่ยโอ้ โอ้ โหรุนแรงครับน้องเปิ้ล ดูครับ รุนแรงมากครับ เล่นน้ำมากลงไปอีกนะสิลูกลงไปอีก เล่นน้ำทำไมไม่เปียกตัวเลยเร็วอาบน้ำเร็ว เอา แน่ เฮ้ยเฮ้ย โห รุนแรงครับ น้องเปิ้ลนี่รุนแรงมากครับ ดูครับ โอ้โหโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้ออย่าเด้อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้เอาเอาเย็บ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 โอ้โหครับดีใจครับ ใจมากครับ ผักน้องเปิ้ลนี่ครับ ได้มาลงน้ำนะครับ เพราะว่า เมื่อคืนก็เปียกทั้งวันทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะครับ โอ้โหดีใจครับ โอ้โห ดีใจครับน้องเปิ้ลนี่ มาลงน้ำอีกแล้วลูก น้องเปิ้ล เล่นน้ำอีกสิเร็วๆมานี่แล้ว ไหนล่ะมานี่ลงน้ำอีกแล้วไปไปไหนมานี่ลูก เร็วถอยมา โอ้โหเตะ โอ้โหขาซ้ายนี่โอ้โหรุนแรงครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห สุดยอดสุดยอด โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหครับ นี่ครับน้องเปิ้ลครับดีใจครับ โอ้โหดูก็ทำหน้าครับทำหน้าตื่นครับทำหน้าตื่นมันก็จะวิ่งครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย น้องเปิ้ลเป็นบ้าหรือเปล่านี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โห ดูครับผู้ชมครับดูครับ โอ้โหครับ ดูครับ การเล่นครับ ดูครับมัดโซ่ยาวๆครับโอ้โหเตะซ้ายเตะขวาครับโอ้โหเฮ้ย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 เอาไม้เพี้ยงเลยเหรอ ฮะเฮ้ยโอ้โหปลา โอ้โหครับ ปลาขึ้นครับ ปลาตัวใหญ่ครับหน้าน้องเปิ้ลกลัวครับ โอ้โหครับ ปลาตัวใหญ่ครับขึ้นรุนแรงมากครับเมื่อกี้นี้ครับ ตรงน้องเปิ้ลลงนะครับ น้องเปิ้ลก็กลัวครับ พ่อควานก็มาคนเดียวด้วยนะครับวันนี้ พ่อควานก็มาคนเดียวด้วยนะครับวันนี้โอ้โห น้องเปิ้ล ไปลงน้ำสิลูก โอ้โหโอ้โห ดูครับเตะขาซ้ายขาขวาครับ มาเลยมา โอ้โห น้องเปิ้ลครับ ไม่กล้านอน ไม่กล้านอนในน้ำครับกลัวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวว่าน้องเปิ้ลไม่กลัวนะครับก็กลัวครับตัวคนเดียวครับ ตัวเดียวครับถ้ามีหลายตัวก็จะลงครับ ก็ลงอันนี้ลงแป๊บๆก็วิ่งขึ้นมาครับกลัวครับ ไปเร็วลงน้ำเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด ไหนล่ะ มานี่เร็วมาลงน้ำเร็วๆลูกมาเร็ว เร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวเร็ว เร็ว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 เดี๋ยวให้ขนมเร็วเร็ว มา เร็ว เร็วมาแล้วมา มาแล้วมาเร็ว ปั้นมา เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเอาไปไผ่เอา ต้นไผ่เอา เร็วเร็ว เอามา มาแล้วมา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  มามามาเออเฮ้ยเฮ้ยลงแล้วเฮ้ย ลงน้ำเลย อืมลงน้ำเลย ลงน้ำเลย ไป ไปเลยไป เอาเอา นี่นี่ โอ้ โอ้ เสียงคำรามครับกลัวครับ โอ้โห โอ้ โหน้องเปิ้ล รุนแรงมากครับดูครับ อย่างนี้ควานโดนขาหลังนี่สลบเหมือดเลยครับ โอ้ โอ้บ้าหรือเปล่านี่ ฮะ น้องเปิ้ลนี่บ้าหรือเปล่านี่อะไรนี่ เฮ้ยเฮ้ยไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถอยหน้าถอยหลังอย่าไปเตะนะเว้ย เตะสลบเลยนะควานเฮ้ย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 รุนแรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเคี่ยงไม้ด้วย เฮ้ย ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องเปิ้ลด้วยนะครับทางช่อง YouTube นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับเอาน้องเปิ้ลลงน้ำก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับยามบ่ายๆครับร้อนมากนะครับ น้องเปิ้ลครับสนุกสนานมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ